ยายดาไปไสล่ะ
นั่นล่ะมันเลี้ยงของเพิ่นใส่แม่พูด เราเลี้ยงรถพร้อมแล้วก็เลี้ยง
บ่แม่นยายดาแหมยายดาน่ะ
นั่นแหละเราเลี้ยงน้ำมันอยู่แปลงนึงเราก็เลี้ยงรถ
อีหยังขวดหยังสี อันขวดเหล้าตัวนี้สีขาวๆ เออ เอามา เอานั่งลงหม่องนั่นล่ะ เขาได้เห็นหน้าเห็นตาแน่ นักร้องใหญ่ฉันเด้นี่ สมมุติจักติ
โอ้ ทายสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ ลงมือตกโถงแล้วยางรอบบ้าน คอยเป็นคนขี้คร้าน ยางรอบบ้านแล้วสะไปสิ เหม็นแม่บอกเล่นสาว คอยเว้ากับไผดีๆ เห็นสาวจะคอยเรียนลี เรียนลี เพราะคอยอยากอาย
ค่ะกับแก
เสียงนะครับ ทำเท่าไหร่ ทำเท่าไหร่ก็ลุยไปลุยไป มา มา มาจอยกัน จอยกัน มาสิมา มาเจอกัน เจอกัน
เมาเหรอ ฟังเสียงมึง มันเมาหรือบ่เมาคะ อาจักโมงมื้อเช้านี่
ตี 4
พวกน่ะ ตี 4 นำเอานะ ตี 4
จะเรียนห้องฝ่าย ตี 5 จะเรียน จะตาขี่จักรไป จะเรียนร้อน
กินข้าวแน่ บ่แม่นว่ากินแต่ยอดข้าว มันสิน็อกเอา มันสิได้ตาย มันสิได้เผากันได้บัดนี้ สิบ่ได้ไปนั่งฮ้องเพลงให้กันฟัง เข้าใจบ่
จ้า
ชื่อว่าหยัง
ชื่อบุญสีเสียง
ฮะ
ชื่อบุญสีเสียง
บุญเสียง
<laughs>
แล้วชื่อนาสมบูรณ์
เออ
สิมาชื่อบุญสีเสียงหยัง
ผู้ใดเนี่ย
เอฟซี เขาเบิ่ง เขาเบิ่งอยู่เนี่ย เขาเบิ่งเขาไลฟ์สด อันนี้ไลฟ์สด อันนี้บ่ได้ถ่ายคลิป อันนี้ไลฟ์สด
จ้า จ้า
เออ แก้มขี้เหล้ามาแล้ว ว่าไปตะยำขาดให้เนาะ แข้วก็แฮงหวงอยู่
เลี้ยงมาซะหน่อยเท่านี้
นี่เขาเลี้ยงฉันนะตอนเด็กๆ เนี่ย
จ้า เขาซื้อบ่ได้
ผู้เลี้ยงฉันแต่น้อยเด้อนี่
เขาบ่ให้
จะกูหลอด จะกูหลอดมาได้จังใด
<laughs>
ผู้เลี้ยงกูแหม จะกูหลอดมาได้จังใดเด้
ขายของให้หนู แล้วบอกว่าผ้าขายของ
เออ
ใช่ จะยากกว่าสิ
กูหมดสภาพแล้ว ว่าด่าพากูรอดได้ฮอดทุกมื้อนี้นะคะ แล้วฉันก็รอดมาได้ทุกมื้อนี้
ได้
เก่งด้วย
เออ แล้วหาหนูหาปลาเก่งคือหยังเดี๋ยวนี้ อยากกินหนูนานี่บอกเราเลยนี่ ได้แท้ๆ มื้ออื่นเนี่ยเนาะ แม่นบ่ แต่นี่หาเก่งบ่บุนี่
โย่
บ่แม่นสิ บ่แม่นสิ ตก เพื่อนนะ ถืกใจหลาย ถืกเส้นคัก ใส่มามึงลูก ยามมันหยังแน่ เอามาให้คนหามึงดู
เดี๋ยวจะว่า
ได้มาม่า ผู้ใดเอามาม่าให้ ยายดาติ
ป้าเว้า
อ๋อ ให้นะคะ บุ้ย สปาร์ตา ผมมาเงิดแถใส่มือดูมันคมบ่
ว้าย
เออ
ไหนวะ
เออ ก็คมอยู่ ถือดีๆ อย่าไปแทงใส่ไผเด้อล่ะ ถุงยามสมัยนี้ อันไฮโซเด้อ ถุงยามแล้วนั่นไฮโซเด้อพุ่นน่ะ หนังกระติก หนังกระติกนะคะ หนังกระติกนะคะ อย่าสิมาหล่อแหล่นะคะ อีหยังนี่ ปลา ปลาย่าง
โอ้ย
ตั้งแต่มื้อใดนี่คือบ่เอาออกจากกระเป๋า
เหรอ
เอาออกแน่เปียง
เอาไว้ยำ เอาไว้ยำ
แปรงสีแข้ว
<laughs>
แฟนนั่งหลังใช่ไหมครับ โอ้ย สิมาแฟนหยัง หน้าฉัน จะมาเงิดแท้ หน้าฉันจ้า หน้าฉันนั่งอยู่ด้านหลัง แล้วก็อีหยังนี่หิน เอามาเล่นหมากเก็บบ่
ว่าเอาสิเพล่ะ
ฮะ บ่ได้ทิ้ง
เอาไว้
ให้เขาเมืองว่ามันคือหิน ฮู้อยู่ โอ้ สิมาหวงคักซะเนาะ หิน
โอ้ย ก้อนหินนะ
เขาถามว่าเจ้ามีลูกมีเมียบ่
บ่มี
บ่มี ชีวิตนี่ให้เหล้าหมดแล้วนะคะ สิมาเอาหยังเมียลูก แล้วฉันลืมตาเลี้ยงฉัน ฉันก็เห็นแล้วกอดขวดเหล้าแล้วนะคะ